สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทัก โชคชะตาทางด้านความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีหกห้ากันนะคะ เราเริ่มต้นด้วยชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลเริ่มต้นด้วยความรักมีปัญหานะคะ เดือนเมษาเนี่ยมีปัญหาเนื่องจากว่า ตัวเราเองไม่เปิดเผยความจริงต่อกัน เหมือนต่างคนต่างมีปัญหาแล้ว ก็ไม่พูดต่อกัน เก็บปัญหากัน เหมือนเก็บปัญหาแล้วก็ไม่พูดนะคะ ทำให้การสื่อสารไม่ลงตัว แล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะมีเรื่องของการเงิน เอาไปลงทุน เอาไปลงทุนกัน แล้วก็มันมีปัญหานะคะ มันมีปัญหา อาจจะเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เขาบอกว่า สมมติเป็นคู่รักที่ไปทำธุรกรรมธุรกิจด้วยกัน หรือลงทุนด้วยกัน ก็จะมีปัญหา มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคนใดคนหนึ่งเกิดความเสียหายทางด้านการเงินมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความไม่พอใจนะคะ เกิดความไม่พอใจ สรุปสุดท้ายก็ต้องล้มเลิกหรือแยกจากกัน หรือเกิดการเสียใจนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่นะคะ เสียใจอยู่ โดยสรุปของตัวไพ่นะคะ เขาบอกว่าวิธีแก้ปัญหาก็คือมีอะไรทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้คุยกันให้หมดนะคะ ขอให้คุยกันให้หมด ให้เปิดเผยความจริง ถ้าเปิดเผยความจริงแล้ว สุดท้ายของสุดท้าย ก็จะไม่แยกจากกันนะคะ แต่ถ้าทุกทั้งสองฝ่ายไม่พูดความจริง ความลับอะไรหลายๆอย่างไม่พูดความจริง ให้เปิดเผย สรุปสุดท้ายก็จะต้องเลิกกัน วิธีแก้ก็คือเอาความจริงมาพูดกันทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็จะได้ไปต่อด้วยกันได้นะคะ ต่อไปเรามาดูราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุน ในส่วนของความรักมีโอกาสได้เจอผู้ใหญ่ที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เคยคบกันมาก่อนแล้วกลับมาคบใหม่ หรือเคยรู้จักกันนะคะ เคยรู้จักกัน แล้วก็กลับเข้ามาคบกันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมีครอบครัวแล้วนะคะ ไปมีครอบครัวแล้ว แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีความสัมพันธ์ทางด้านของความรักเกิดขึ้นมานะคะ ขอให้ระวังแล้วกันนะคะ ขึ้นไพ่พระเข้ามาก็คือขอให้จริงๆแล้วอย่าทำให้มันผิดศีลธรรม ถ้ามันทำให้ผิดศีลธรรมแล้วจะโดนจับผิด จะโดนเกิดความเสียหายเกิดขึ้นมาได้นะคะ เพราะไพ่บอกว่า ความรัก ที่ผ่านมา เคยรักกันและกลับมาคบกันและอีกฝ่ายหนึ่ง มีครอบครัวแล้วก็กลับมาคบกันใหม่ แล้วก็ระวัง ความลับจะถูกเปิดเผยและถูกจับผิดจะเกิดความเสียหาย ต่อหน้าตาตนเองได้นะคะตรงนี้ก็ ต้องระวังนิดนึงนะคะชาวราศีเมถุน ต่อไปเรามาดูไพ่ของ ชาวราศีกุมกันนะคะชาวราศีกุมมีโอกาสเจอความรัก เป็นความรักที่มั่นคงต่างคนต่างรักกันนะคะเป็นความรักที่มั่นคง ต่างคนต่างรักกันพร้อมที่จะสร้างฐานะครอบครัวต่อกันนะคะ แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักเก่าคือ ความรักเก่าก็ยัง ไม่ขาดกันมีปัญหากันแต่ยังหย่ากันหรือเลิกล้มกันไม่ได้เพราะว่า ต้องมี การเงินเข้ามาเกี่ยวข้องจะต้องเลิกลาจากอีกฝ่ายหนึ่งได้ก็ต้อง ใช้เงินก้อนใหญ่ๆให้เขาถึงจะเลิกลาได้ ปัญหาของคนราศีกุม รักใหม่เป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรักที่ดีแต่ติดอยู่ตรงที่ว่าคนใดคนหนึ่ง ความรักเก่าก็ยังมีปัญหาก็ยังไม่ขาดจากกันนะคะไม่ขาดจากกันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เลยทำให้ความรักในครั้งนี้ มีความเครียดต้องอาศัยระยะเวลาสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ ถึงจะ ทุกอย่างถึงจะ ลงตัวและก็ ถึงจะดีนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะเราไม่ได้ เจาะจงอะไรคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ